เดี๋ยวผมรอเข้าแท่งถัดไปนะรอเข้าแท่งนี้นะครับ ปล่อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับการ บริหารนะครับ การบริหารเงินของเรานั่นแหละโอ้โหนะครับเมื่อกี้กด ไปแล้วนะครับ ก็กด ได้ราคาแบบนี้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง TUM Official นะครับผม แล้วก็สวัสดี กลุ่มเรียนรู้ของ TUM Official เช่นกันนะครับผมก็ เรามาเจอกันรอบดึกนะครับ ก็จะหา ออเดอร์นะครับสัก2ออเดอร์นะต้องรอดูก่อนนะครับตอนนี้นะครับกราฟเป็นเทรนลงมาชัดเจนนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ ดูว่ามันจะมีจังหวะเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าดูคลิปย้อนหลังของ TUM Official ก็ ลักษณะแบบเดียวกันนี่แหละครับผม มันเป็นรูปแบบการเข้าออเดอร์แบบง่ายๆเขาขึ้นไปไม่ ได้ราคานะครับเนี่ย แล้ว เขา reject ช่วง เลข8วินะครับผมก็กลัวมันจะโดนสวนขึ้นไปเพราะว่าได้ราคาไม่ดี แต่มี reject แรงชัดด้วยนะเมื่อกี้นะครับผมก็เลยไม่เข้านะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ลงมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าแท่งนี้มันจะปิดแบบไหน เห็นไหมครับปิดแบบนี้ ถ้าเข้าไปได้ราคาไม่ดีอาจจะแพ้วิสุดท้ายและตอนที่มัน reject ลงมาเนี่ยมัน reject แรงเกินนะครับ เราก็จะได้ราคาที่แบบ มันไม่ได้นะครับราคาไม่พอใจก็ไม่กดนะครับรอใหม่ ส่วนแท่งนี้ reject นิดนึงก็ ลงมาเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับหาจังหวะใหม่ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เปิดดูนะครับ ติดตามTUM Official นะครับ การเข้าออเดอร์ก็มันก็จะมี เล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปปรับปรุง เอาไปแบบเขาเรียกว่าเอาไปปรับใช้ดีกว่าครับ เอาไปปรับใช้ ตรง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น15เหรียญเนาะ เมื่อกี้เป็น5เหรียญ เอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับ คือรูปแบบมันชัดแล้วแหละนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราจะเข้านั่นเองนะครับ ผมหาจังหวะเข้าที่มันแบบแม่นยำ หาจังหวะเข้าที่มันแม่นยำครับ แล้วก็รอ รูปแบบนะครับ ดูเทรน ดูนะครับ ก็ พูดง่ายๆก็หาแนวที่แนวในอดีตนั่นแหละนะครับ มันผ่านแนวในอดีตลงมาแล้วที่ผมตีเส้นไว้อะครับ ถามว่ากลัวไหมแนวก็ ไม่ค่อยไปยุ่ง กับแนวเท่าไหร่ครับ ปล่อยให้มันผ่านแนวไปก่อน ไม่ว่าจะอดีตนานแค่ไหนก็ไม่ควรยุ่งนะครับ รอดูก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับผมสำหรับ ใครที่ ดูก่อน ซึมซึมครับ reject ซึมซึม เห็นไหมครับ คือแบบพอ reject มาแล้วแบบแรงแล้วมันไม่ได้ราคา นะครับ คือมัน reject แรงลงมาแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ กลัวโดนสวนนะครับ ไม่ใช่ลังเลนะ แต่มันไม่ได้ราคานี่คือแบบ ไอเราก็เข้าใจนะครับ ถ้ามันไม่ได้ราคาพอมันโดนสวนปุ๊บมันจะเกิดการหัวร้อนถ้าเราแพ้ นะครับ แต่ถ้าเรารออีกสักนิดหน่อยนะครับ ได้ราคาที่ดีอย่างเงี้ย เห็นไหม แท่งนี้เห็นไหมครับ พอมัน reject ลงมาแรงมันก็พยายามที่จะขึ้นไป เห็นไหมครับ มันพยายามที่จะขึ้นไป รอดูตัวนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นอ่อนแรงหรือเปล่า ถ้ามันอ่อนแรงเดี๋ยวรอเข้าออเดอร์แท่งถัดไป ไม่ได้ครับ ไม่ได้ รอดูอีกแท่งนึงครับ ใจเย็นครับ คือ พอเรามานั่งมองกราฟก่อนที่เราจะไปตัดสินแล้วก็กดไปเห็นไหมครับ มัน reject แรงเสร็จปุ๊บมันน่าจะลงตามแรง แต่มันก็ มีแรงซื้อดันขึ้นไปเห็นไหมครับ กลายเป็นปิดเขียว แต่ถ้าเรา รออีกสักนิดนึง ถ้ามันขึ้นไปได้ราคาที่ดีเนี่ย เราก็สามารถที่จะ กดได้ แต่เราเสียเปรียบตรงที่ว่า reject ลงมาแรงแล้วเราไม่ได้ราคา เดี๋ยวผมรอเข้าแท่งถัดไปนะ รอเข้าแท่งนี้นะครับ ปล่อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ที่ตัดสินใจเข้าออเดอร์นี้ไปก็ แรงขายเข้ามาแล้วนะครับ แรงขายเข้ามาก็เลยเข้าไป ก็ลุ้นอย่าให้มันชนแนวข้างล่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีแรงซื้อรออยู่หรือเปล่า นะครับ ที่เป็น เส้นขีดนะครับ แนวเส้นขีดที่ผมตีไว้นะครับ ไหวไหม โอเค อันนี้ก็คือเข้าตาม ความรู้นะครับ เข้าตามรูปแบบแล้วนะครับ ถ้า เกิดแพ้ก็ต้องยอมรับนะครับ เดี๋ยวจะ หา เข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็อยากจะฝาก อยากจะบอกไม่ใช่ฝาก อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตาม TUM Official ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนก็ดีนะครับ คนที่ติดตามไม่ได้เรียน กับ TUM Official ก็ดีนะครับ ก็อยากให้ เน้นตรงที่ว่า เราเข้าใจรูปแบบแล้วก็ไป อาศัยก็คือการรอจังหวะ รอรูปแบบ รอจังหวะ การเข้าออเดอร์แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่รอมันก็จะมี ความ เสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะว่า ทุกออเดอร์ที่เรากดนะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ไม่ว่าจะรูปแบบมานะครับ จังหวะได้อะไรทุกอย่างครบ กดไปเราก็ไม่รู้ว่า ข้างหน้ามันเป็นแบบไหนนะครับ ผลมันไม่ เรายังไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่ถ้าเราเข้าตามรูปแบบตามเงื่อนไขที่เราเรียนรู้มาแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมรับ นะครับ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เนาะมันก็มีเหตุผลของมันเนาะกราฟที่มันวิ่งขึ้นลงนะครับ ทั้งสถานการณ์อะไรทุกอย่างก็เช่นกันนะครับ มันมีผลหมดนะครับมันมีผลหมด หา นะครับหาเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ไม่เยอะตั้งเป้าไว้วันละ20เหรียญเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชนะอีกหนึ่งออเดอร์ก็จะจบงานได้นะครับมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเงินลงทุนนะครับก็ มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่ามันเป็นจิตวิทยานะครับ ก็ที่จริงก็เติมไป ดูให้มันเยอะๆไว้เวลากดเราก็จะได้อุ่นใจ สมมติว่าถ้ามี 1,000 อย่างเงี้ยครับถ้าเรากดแค่ 20-30 เนี่ยมันจะรู้สึกว่าโอ้น้อยมากนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้หรือเปล่านะครับ การที่มีพอร์ตเยอะนะครับ แต่ถ้ามีพอร์ตน้อยก็ ลดความเสี่ยง ในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองอันนี้ก็เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับการ บริหารนะครับ การบริหารเงินของเรานั่นแหละโอ้โหนะครับเมื่อกี้กด ไปแล้วนะครับ ก็กด ได้ราคาดีด้วยนะครับแบบมันสวิงนะครับเมื่อกี้นะครับFollow trend นะครับมันก็ follow trend มันก็มีความเขาเรียกว่ามันมีโอกาสชนะสูงอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องมารอดูว่าเนี่ยมันไอ้จุดนี้มันสวิงอะ แต่ก็ ดูสิ มาลุ้นกันครับ เมื่อกี้นี้แบบ มีแรงเข้ามานิดหน่อยครับแต่ตัดสินใจเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ มาเจอจังหวะที่กราฟสวิงพอดีนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้ากราฟสวิงก็เลี่ยงดีกว่านะครับหากราฟที่มันนิ่งถ้ามันช่วงนี้มันไม่มีก็ไม่ควรที่จะเข้ามา เทรด นั่นเองนะครับ เพื่อลด ความเสี่ยงนะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกัน คลิป หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ